เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda Accord คันนี้ก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมานะคะ เปลี่ยนคอยคลัตช์นะคะ พร้อมกับเปลี่ยน ปาดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda Accord อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 9 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์ก็จะมีเปลี่ยนคอยคลัตช์ใหม่นะคะ ตัวมูเล่กับแผ่นหน้าจัดการปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 8 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 28 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 265703 นะคะ หรือ 267,000 ขอโทษค่ะ 265,703 กิโลเมตรนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Honda Accord นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 263883 นะคะ หรือ 263,883 กิโลเมตรนะคะ
แสดงว่ามันล้นมาถึงไอในส่วนของใบพัดแล้วครับเนี่ย
ครับ
ก็มันยศที่อันในส่วนของอันใบพัดแล้วนะเพราะตรงนี้คือมอเตอร์นะไอ้เนาะที่นิ้วผมนี่นะนี่มอเตอร์นะมันตกมาจากตรงส่วนจริงๆอ่ะในส่วนของตู้แอร์มันจะอยู่ตรงนู้นแล้วกลางรถแล้ว
ครับ ครับ อืมครับ
นะถ้าน่าจะต้องลองล้างแบบบัดถอดตู้กันอย่างลองแย่กล้องพอแล้วเนาะ
ครับ
ดูเบื้องต้นดูก่อนเพราะว่ามันมาหยดที่นี่แหละเนี่ยอันนี้คือมอเตอร์
ผมหมอบอยู่ในหูนี่เอง เนี่ยลบเปิดละอ่ะ
เปิดแล้วนะ อ่าน ดอก
เออ ไว้ในห้องมัน
รถ Honda Accord นะคะล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะคันนี้ก็เข้ามาด้วย ปัญหาก็คือมีน้ำหยดภายในรถนะคะมีน้ำขังภายในตู้แอร์นะคะ น้ำลงดีนะคะ เราก็จะล้างกันอีกรอบหนึ่งนะคะ รถ Honda Accord นะคะก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์1ชิ้นนะคะนี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ ตัวกรองแอร์ก็ค่อนข้างอุดตันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะก็จัดการเขียนเลขใหม่ที่เปลี่ยนวันที่ที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ จัดการประกอบ กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งค่าโลนะคะเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ จัดการประกอบเกะให้เรียบร้อยนะคะล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ให้1ชิ้นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำหยดภายในรถแล้วนะคะ
รถ Honda Accord แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็น เดี๋ยวไปเช็ค ค่าภายในรถดูก่อนครับ รถ Honda Accord เข้าซ่อมด้วยอาการ แอร์ไม่เย็น มีไฟเตือนที่หน้าปัดนะครับ VSA มีเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยม มี ABS นะมีไฟน้ำมัน พัดลมแอร์ เร่งได้นะครับ AC on off แต่คอมไม่ทำงานนะครับ รถใช้งานไปแล้ว 265703 265,703 กิโลเมตร มีไฟโชว์ ตามในคลิปนะครับ VSA รูปสามเหลี่ยม ABS ไฟน้ำมัน ไฟเบรกด้วยนะฮะ อันนี้ ก็ไม่ดับนะฮะ เบรกมือลงแล้วนะ ไม่ดับนะ กด AC เปิดแอร์ครับ พัดลมทำงานนะครับ ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะครับ เปิดแอร์ครับ รอบเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ พัดลมทำงาน ปิดแอร์ครับ พัดลมฝั่งขวามือฝั่งคนขับนะ ทำงานทั้งสองตัวนะด้านซ้ายด้านขวาทำงานปกติ เปิดแอร์ครับ หน้าครับคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ ปิดแอร์ ปิดแอร์พัดลมหยุด วัดแรงดันนะฮะในระบบมีแรงดันน้ำยานะครับ ทั้งด้าน low ด้าน high ขึ้นนะฮะ เปิดแอร์ครับ คอมไม่ทำงานนะครับ เสียงพัดลมไฟฟ้าทำงานเรียบร้อย ปิดแอร์ครับ ดับเครื่องครับ ช่างพักเที่ยงนะครับ อยู่ในช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ เดี๋ยวบ่ายโมงช่างลงมือครับ
เช็คระบบไฟของรถ Honda Accord นะคะ เปิดแอร์ค่ะ ระบบไฟปกตินะคะ สรุปแล้วชุดคลัตช์เสียนะคะ ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ การตรวจเช็คนะคะ ก็จะค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ไฟมาปกตินะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์นะคะ เราเช็คปลั๊กแล้วนะคะ สรุปว่าระบบไฟนะคะ ก็ปกตินะคะ พัดลมหยุดนะคะ
สอง
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda Accord ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Honda Accord นะคะ คอมแอร์ของรถ Honda Accord นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ คอมแอร์ของรถ Honda Accord หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาเช็ครั่วนะคะ คอมแอร์นะคะ ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เซตอะไหล่ของรถ Honda Accord นะคะ ก็จะมีคอยคลัตช์นะคะ ตัวคอยคลัตช์ก็จะเป็นอะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ จะมีเทอร์โมฟิลนะคะ ในส่วนของชุดหน้านะคะ ตัวแผ่นหน้ายังดีอยู่นะคะ ในส่วนของโมเล่ก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวเราจะได้จัดการปาดหน้าเจียจานแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่นะคะ ตัวลูกปืนนะคะ ก็จะเลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ ในส่วนของน้ำมันคอมก็เลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซเหมือนกันนะคะ ก็จะมีลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรองไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ ชุดคลัตช์ของรถ Honda Accord นะคะ หลังจากที่เราจัดการปัดหน้าเจียจานแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวลูกปืนเก่านะคะ ตัวของใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda Accord หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเช็ครั่วไม่รั่วจัดการประกอบชุดคลัตช์นะคะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนคอยนะคะ ในส่วนของมูเล่กับแผ่นหน้าจัดการปัดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมเก่าที่เราคว่ำถ่ายออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซนะคะ
นี่นะครับก็ทำ
เดี๋ยวเรามาดูไส้กรองไดเออร์กันนะคะ นี่ก็จะเป็นไส้กรองไดเออร์ของรถ Honda Accord นะคะ จัดการเป่าฝุ่นแผงให้นะคะของรถ Honda Accord นะคะ